สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไป เก็บลูกพีช เป็นลูกพีชที่เกิดอยู่ข้างๆในบริษัทครับ มันเป็นต้นลูกพีชต้นลูกท้อ มันเกิดตามธรรมชาติหรือก็จะปลูกขึ้นมานี่แหละ จะพาไปเก็บครับลูกพีช เกิดตามธรรมชาติอยู่ใกล้ครับใกล้ที่ทำงาน ใกล้ๆออฟฟิศ ไปเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้ว เดี๋ยวไปกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเอาถุงมาใส่พร้อมเลย เนี่ยครับ นี่แหละครับต้นอ่านนะครับต้นลูกพีชลูกท้อ สุกแล้วมั้งสุกแล้วสุกแล้วครับนี่ครับพี่น้อง สุกแล้วครับสุกแล้วแต่หน่วยมันบ่ใหญ่ปานใดเด้หน่วยน้อยมันเกิดตามธรรมชาติครับ หลายอยู่เด้ครับหลายอยู่พุ่นน่ะ โอ้นี่ สุกแล้วครับสุกแล้ว นี่ ขายอยู่ร้านค้าแพงๆครับ แต่ว่าอยู่นี่ ของฟรีครับเก็บได้กินเก็บกินได้เลยครับพี่น้องนี่เลย ครับ นี่ครับนี่ครับ อย่างหลายเลย อย่างหลายเลย นะ เอาหน่วยงามเด้อเอาหน่วยงามมานะ เนี่ย เก็บไปกินครับ โอ้ยถุงหล่น นี่ นี่ ใส่ถุงใส่ถุง งามมานะหน่วยใหญ่บ่มีบ่ งามอยู่เด้นี่โอ้ได้การอยู่ครับนี่ กินบ่เบิดเลยครับนี่ เกิดตามธรรมชาติ ของฟรีของฟรีครับ นี่นี่นี่ ได้การอยู่ครับได้การอยู่พี่น้อง หน่วยมันน้อยมัน เกิดตามธรรมชาติ หน่วยใหญ่อยู่นี่ โอ้แมงหยังแมงหยังมาขบเนาะนี่ โอ้ถิ่มซะ นี่ครับมันงามอยู่งามอยู่งามอยู่เนาะ นี่ โอ้ ลมลมลม นี่ครับ โอ้ ส่ำนี้ก็พอแล้วนี่ แพงครับ ขายอยู่ตลาดพาวหนึ่งแพงอยู่หลายเหรียญอยู่ครับ 4 เหรียญ 5 เหรียญ ของฟรีครับ ของฟรี เก็บกินเลย พี่น้องครับ ใช้ชีวิตอยู่นี่ต้องเก็บเงิน ใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุด โอ้ เนี่ย แมงกินกระรอกกินบ่นี่ พี่น้อง ได้กระรอกกิน เอ้า จ่งไว้กินห่าหน้านำ พี่น้อง จ่งไว้ผู้อื่นกินนำ อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง โอเค ครับพี่น้อง นี่ได้มาแล้ว หลายเติบ ฮะ นี่ครับต้น อยู่ติดใกล้ๆที่ทำงานครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่มารับชม เก็บลูกพีช ของฟรีครับ ของฟรี เนี่ย ลูกพีชครับ ลูกท้อบ้านเฮา โอเคครับ ขอบคุณที่มารับชมคลิปของเฮานะครับ ถ้าถูกใจฝากกดถูกใจ กดติดตามทางช่องของเฮาด้วยครับ ใช้ชีวิตอยู่อเมริกาครับ ใช้เงินยังไงให้คุ้มค่าที่สุด เรามาหาเงินที่นี่ ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ